A few moments later.
สมจริงยัง
โลกสมิง
บอกให้อยู่รวมกันเพื่อเอาชีวิตรอด
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหพี่พี่พี่
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
หัวหลุดดิ หัวหลุดดิ ถอยหมดปอกด้วย
โอ้ยโทษ
ข้างบนข้างบนข้างบนระวังบนเขาอะ อุ้ยอุ้ยเยอะเลยข้างล่าง โอ้เป็นร่อง
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
มาทำไม โอ๊ย
เฮ้ยไอเกาะหัว ชักกี้อุ้ยมันโดดทุกอันนี้จังเอ้ย
บอกมันมันไม่มีเรืองแสงด้วยพี่ว่าใครโดน
เออมันไม่บอกมันไม่บอกด้วย แย่ละ
อ๋อสมจริงไง
สมจริงเลยครับนี่สม
ต้องต้องต้องพูดกันเองไงต้องแบบคอคอกันเอง
เฮ้ยน้ำเขียวน้ำเขียว
เอ้ยแทงมาแทงมา อุ้ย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 ข้างหลังข้างหลังเพียบเลย
แอบแล้วจ้า โอ้โหไปแล้วไปแล้วจุ้ย ไปแล้วจุ้ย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  ไปเองไปเองไปเองหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
มองเห็นมองเห็นชื่อเพื่อนด้วยพี่
อ๋อมองไม่เห็นชื่อเพื่อน
มันมองเห็นชื่อเพื่อนด้วย
อ๋อเอ้ยอย่างนี้ก็มันดิ
หืม
เออ
พี่ยอมนะ
นี่ไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหลังมาหูหู
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเปลี่ยนปืนก่อน
อุ้ยวิ่ง เฮ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดึงอยู่ฝั่งตรงข้าม ไป
ระวังถังแก๊สชอบถังแก๊ส
โดนถังแก๊สไม่ได้ยิงยิงยิงถังแก๊สยิงถังแก๊ส ปล่อยปล่อยข้ามมาปล่อยข้ามมายิงถังแก๊ส นี่ไงหัวรุดไปดิ
นี่ไงโดนดึงโดนดึงช่วยด้วย
มีใครช่วยยัง ทักกี้ทักกี้มา
ช่วยด้วย
ไหนอะตรงไหนตรงไหน
นี่ไงนี่ไง
มันมันมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นมาโดน
อีเกิล เม็ดเดียวพอน้อง
เนี่ยเราต้องบอกเราต้องบอกเพื่อนเลยดิว่ามันอยู่ตรงไหนตัวดึงอะ มันมันไม่ขึ้นสีอะ
ใช่
ที่จะบอกว่าเอ้ยขอ
รู้สึกว่าจะโดนล้อมนะนี่ไงโดนล้อมจริงด้วย
ได้ปะ
อุ้ยหลังบานเลย
อุ้ยอุ้ยหลัง แบบนี้ก็มันอยู่นะ
เดินลื้อเดินลื้อเดินลื้อ โอ้
ไม่เสียงเหมือน Boomer แถวๆนี้เลย
เฮ้ยใครยิงยิงทำไมอะ
นี่ไงโดนลื้อ
ไอ้เสื้อขาวยิงมั่วตัว
<laughs>
ยิงมั่วตัวเลย เดียวเดียวขอรักษาได้ปะ
โอ้ย
ขอขอรักษาคนหนึ่งได้ปะ เนี่ยยิงอีกอ่ะ <laughs> วงยิงมั่วจัดมารักษากูดิ ดิวอยู่ไหนอะ ดิวรักษาพี่หน่อยดิ
โอ้ยยูซี่ไม่แรงเลยแม่งไม่ตาย
ดิวดิวรักษาพี่หน่อย
อะไรพี่
มามารักษาพี่หน่อย
เอาพี่ก็มีพี่ก็มีคิวนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
อันนี้อันนี้ไป
สวยสวย ที่มีระเบิดไฟนะถ้ามันเยอะๆอะ ไปแล้วกูมีชีพ แล้วกูมีชีพ อ้าวเจอ safe house แล้วว่ะ
เจอแทงโอ้โ
โอ้
อุ้ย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 
โอ้
หย
ย
โอ้โห
โอ้ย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  เออ
มันชนพี่โฟกโดนผมด้วยเนี่ย
โอ้ยเอาอีกแล้ว
เอา
Boomer พี่
มามาวิ่งมาวิ่งมาเข้าดิเข้าวิ่งเข้ามา
อืม
ผมต้องดูหลังก่อนพี่เดี๋ยวเพื่อนตาย
โอ้เรื่องตาย โอเคโอเคโอเค กินซ้ายกินซ้ายเร็ว
โอ้ยใครปาไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วเข้ามากันหมดยังไม่ปิดประตูอ่ะ
ใครปาไฟเล่นเนี่ย
แล้วไม่ปิดประตูอ่ะ
ผิดยังไงอะพี่
ปิดประตูคนนึง
นี่ไง
โอ้โห
A few moments later.
ไอ้ยกูกูไม่เดินด้วยละ กูโดนยิงยับเลย
ลูกซองดีกว่า
กูสู้อ่ะกูสู้อ่ะ มั่วซั่ว
อืม
มั่วซั่ว
อืม อืม
มั่วซั่ว
อืม อืม
อย่ายิงกูอีก เฮ้ยใครเดินกระเพกอ่ะ
ยุทธเหรอ
อยู่ชิวอยู่ชิว
ยุทธอยู่ไหนยุทธอยู่ไหน
ฮะ
ยุทธอยู่ไหนยุทธอยู่ไหน
นี่นี่นี่
อืม
กระทะ กระทะ
ทำกับข้าวไหมยุทธ
โอ้
นี่ไงกระทะ
ยโอ้ย
กระทะเอ้ยมันดึงอายุลงไปแล้ว
โอ้ ย
โชคดีเนาะมันลงไปตรงตีนด้วยฮิปหายละ
ร้อย
อุ้ยดูยุทธดิ โชคดีเผาแม่งเลยละกัน
ไอ้อยู่ลงไปข้างล่างเหรอ
เผาแม่งเลย
ยุทธยุทธโดนโดนโดนขี่คอ
อ๋อล่วงไปข้างล่าง
จะตายยังอ่ะ
ยุทธหวยหมวนไหมอะ
อยู่ลบอยู่ดีกว่าพี่เราไปช่วย
อุ๊ยพี่โฟก
ไง
เจ็บไหมล่ะ
พวก
ไม่เป็นไรรักรักน้องอะ
พวกโดดลงไปเลยเหรอ
เพื่อความรวดเร็ว <laughs> บ้านยาเลยกู
ไปต่อ มันไม่มียาบอกเลยอ๋อมันต้องนี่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 มันต้องเปิดประตูนี้ ต้องเปิดประตูข้างหน้า แต่มันเขียนว่าเตียงมาฐานนะเปิดดิเดี๋ยวพี่ปาไฟยัด เปิดแล้ววิ่ง
อย่าอย่าปิดประตูนะอย่าปิดประตูนะ
เออไม่ปิดพี่จะปาไฟ
อ่าใครใครไปล่ะ easy ไปดิอ่ะ
อ่ะเปิด <laughs> คนเดียวถักไว้ก่อนเลยว่ะ
เอ้ย มายัง
และ แง่โดนไฟอยู่ระวังข้างหลังนะระวังข้างหลังดูข้างหลังด้วย
หลังมาหลังมาหลังมาพี่หลังมา
หลังมาแหละ
ได้ได้ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูข้างหน้าโฟโฟกับพี่ดูข้างหน้า ข้างหลังนะ
นี่ผมรอผมรอลูกซองเลยพี่เป็นลูกซองปะ ซ้ายขวาเลยปะนี่ไง
มีพี่ก็ไม่รู้
นี่ไง
นี่ไงพี่ข้างหน้า
หลังมาเต็มเลยพี่หลังมาเต็มพี่หลังมาก่อนหลังมาก่อน
นี่ไง นี่ไงเอ้ยหล่นออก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 มาได้ไง ออกมาได้ไง
ข้างหน้าก็เต็มเลย
ออกมาได้ไง ออกมาได้ไงอุ้ย
กระสุนหมดกระสุนหมด
ลูกซองแม่งต้องลูกซองแม่งต้อง reload พี่ ว้า
ขวานแล้วพี่ใจขวานแล้วตอนเนี้ยพี่ใจขวานแล้ว
อือ อือ อือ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 
กระทา
พี่ขวานสับแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยเสียงปงอ้าวดี
เอ้ย
พี่ขวานสับแล้วตอนเนี้ย
อือ
หมดยังโฟกหมดยัง
นี่ไงหมด
พี่โอมพันยุทธล่วงเลย
ปายุทธอะไรพี่อยู่กับนี่
หมดแล้วพี่
ขึ้นอยู่เมื่อกี้
ก็วิ่งมาข้างหลังพี่เองอะช่วยไม่ได้
หมดแล้วหมดละ
ไม่รู้พี่พี่เดินตาม
โอ้ยผีร้องไห้
อุ้ย
เอายัง
อย่านะ
ขึ้นบนขึ้นบนเดี๋ยว
อุ้ย
หน้าเทา
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ไม่มันมีผีข้างล่างอยู่อ่ะเห็นไหมชักกี้อ่ะ เฮ้ยลูกซองนัดเดียวยิงไม่ตายแล้วอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
อุ้ย ผีมันแข็งแกร่ง อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยชักกี้ชักกี้มา
มาดิ
ผีร้องไห้ไปไหนแล้วอ่ะตายแล้ว
หล่นดิ หล่นดิ
Hunter มา Hunter มา Hunter มา
หล่นดิ โดดไปไหนล่ะ
ดีแล้ว
ตามมาโก้โก้
นอนไปดีแล้วนอนไปดีแล้วนอนไปดีแล้ว
มาดิหมดยังโอ้ยเอ้าคุณตกใจ
อ้าว
ยิงพี่โอม
นึกว่า นึกว่าซอมบี้วิ่งลงมา
ออกทางนี้เปล่า
นึกว่าซอมบี้วิ่งลงมาใช่ใช่
หลังหลังน้อง
โอ้ยโอ้ยไฟไฟ
ใครปาไฟอุ้ยใครปาไฟ ข้างนอกเพียบเลย
นี่ไง ไล่กดเลย ขึ้นมาดิ
ข้างนอกข้างนอกผีมันรถไฟอยู่
ขึ้นมาดิ ปีนมาดิ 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 ปีนมาดิ
นี่ใครอ่ะ
ปีนมาดิ
ยุทธเหรอ
ใช่พี่
ยุทธนี่มัน ชิว
ผมหน้าเทาแล้วตอนนี้
เฮ้ยเจอเอเคกับเลื่อย
เฮ้ย Charger มา Charger มา
ไหนอ่ะ
นี่ไงโดนไปดิ
อันนี้อะไรอ่ะไก่เหรอดิวอะไรวะเนี่ย อ๋อ
เอเคอย่างเท่อะ
พี่ผมมีอันนี้ด้วย ไม่ตก
เฮ้ยต้องรีบไปแล้วล่ะ
เฮ้ยมีเสียง
ผีมั้งหลัง
เวฟมาเวฟมาเวฟมา
เออตามมาดิตามมาดิ
เฮ้ย
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
โอ้ย พี่
เอายุดหล่นไอ้ยุดหล่น
ที่ค่ายูชิว
ไอ้ยุดตาย
easy ค่ายูชิว
ไอ้ยุดโดนอีกแล้ว
ยุยุยุไม่กลัวมีมีที่มีที่ชักนี่
พี่
ไอ้ยุดโดนอีกแล้วตลอดเลย
easy easy ค่ายูชิว
อะไรวะ
อยู่ใต้ไหนอยู่อยู่ใต้ไหนอยู่ใต้ไหน
ตายนี่ตายตรงพี่นี่นี่นี่ฝั่งนี้น้อง
กระสุนหมดว่ะมีปืนไหมตรงนั้นอ่ะไม่มีเอเคใช่ปะ
ไอ้ดิวมันปั๊มหัวใจมันดิดิว
หนึ่งพี่หนึ่งพี่
อุ้ยโดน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 
นี่ไงนี่ไง
ปั๊มให้น้อง
ปั๊มหัวใจมันหน่อยว่ะยูแม่งฟรีจัดเลย
ชุดอยู่ไหนจ๊ะ
อ่า
<laughs>
โมเห็นอ่ะ
นี่ไง
โอ้เพียบเลยอ่ะ
เนี่ยวิ่งเข้าไปแบบตาลีบันนะเออ ไปแล้วลูกหมดลูกหมดลูกหมดยิงหน่อยยิงลูกหมดลูกหมด
ยิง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 
เฮ้ยข้างบนข้างบนหัวไอ้ยุทธมีตัวอะไรมึงขึ้นไปทำไม
โอ้ย
เออ
ล่ะน้อง
โอ้ยอยู่เด้อ
อ่าอายุไทยเขาเหรอ
ตัวลอยตัวลอย
ยิงแบบตาลีบันยิงแบบตาลีบัน
กระสุนหมดนะ
ยิงแบบตาลีบันด้วย
ต้องรีบไปว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันตื่นมันตื่นตื่นเพียบเลย
อะไรตื่นไหม
ข้างบนข้างบนรถไฟข้างบนรถไฟขวามืออะบนขวามือมี
เอ้านี่ยุทธนี่หว่า
บนขวามือ
เดี๋ยวหลังมาหลังมา
หลัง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 
ที่ว่าต้องรีบไปว่ะแฟนอยู่ข้างบนเพียบเลย ยิงแบบตาลีบัน อุ้ยอุ้ยโดนโดนช่วยด้วยเฮ้ยใครมายืนอยู่ข้างกูด่าโอ้โหอายุอย่า
ไอ้ยุทธไง
ไม่ข้างหลังไงตัวพิษตัวพิษตัวพิษอยู่ข้างหลัง
โง่เลย โอ้ กูโดนเหยียบอยู่แม่งยืนยิงตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ยิงกับตาลีบันเออไงต้องยิงบูบู
น้ำเขียวน้ำเขียว
ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยไอ้
เออเออเออเห็น
ไอ้โบเห็นใช่ปะ
กระสุนหมดกระสุนผมหมดอ่ะ
อยู่ ยืนมอง
กูโดนเหยียบอยู่แม่งยืนยิงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ตื่นมาทำไม
ข้างล่างอ่ะ
อย่าไป
ข้าง
น้อง
กลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ล่างอ่ะ พี่พี่ ดูดูดู
ไหน เฮ้ยเอายิงทำไมอ่ะพี่โอม พี่โอม
ยิง easy ได้ยิงเนี่ย
โอ้
easy เนี่ย
ยโอ้ย
ผมยังไม่ได้ยิง
ก็มันขึ้นว่า easy
เอาแล้วเป็นกูได้ไงกูยังไม่ได้ยิงเฮ้ยโอ้ตายไอ้ยุทธไอ้ยุทธก็แตก
โอ้ ย
โอ้ยโอ้ย แทงมาข้างหลังโหล
หนีไปไหน
ด้วยตรงนี้แทงตัวถึงหลัง
หนีไปไหน
ไหนไหน ตรงนี้เหรอตรงเนี้ย
อุ้ยพี่ข้างบนเป็นฝูงอู้ไปแล้วพี่โอมผมไปก่อนนะ
เรียบร้อยผมตาย
ลูกเหลือสิบเก้า
เออเออเออไปเลยอยู่ตรงไหนอะ
เรียบร้อยข้างหน้าเนี่ยพี่
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหน้า
ไหนอะตรงนี้เหรอ
เรียบร้อยตาย
โอ้ยลูกหมดว่ะปืนมันหล่นอยู่ไหน
มันเล่นยากจริงหมดเนี้ย
ไหนอะ ใครยังรอดอยู่อ่ะข้างหน้า
พี่โอม ลูกผมหมดลูกผมหมด
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
พี่ก็มีแค่ขวานกัน
อืมอืม
ตามอยู่ เออหมด
มาดิ
ลีลีก่อนลีก่อนลีก่อน
ไหนพี่โอมอยู่ไหน อ๋อพี่อยู่นี่เหรอ
มันมองมันมองยากจริงมันมองยาก
แต่ไม่มีลูกกันนะพี่มีแต่ขวานนะตอนนี้
โอ้ยผมก็ไม่เอ้ยนี่ save เจอ save พี่
ว้า
วู้ฮู้ปั๊มยาคนไม่อยู่ก็ขอเด้อ
เฮ้ยมีนี่ด้วยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราเราไม่ปิดประตูว่ะโบ
อ้าวชิบหายแล้วไอ้โอ้ยพี่ผมตานเลื่อยแป๊บนึงผมตานเลื่อยก่อน
ปิดดิ อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดปั๊มก่อน
เอา
เราควรเปลี่ยนด่านไหม
อ้าวแล้วเดี๋ยวไอเดียวไม่มียานี่ไงมียากล่องหนึ่งอ่ะ
เนี่ยยากล่องหนึ่ง คนแรกผมเก็บไว้ไง
อ๋ออ๋อ
เนี่ยคนไม่มียา
ไม่มียาก็อย่าเดินห้าวดิ
เอาใหม่
เราของจริงอะเรามันของแท้
เออเราของสอบเท่ยิงไม่เข้า ยิงไม่ตาย
เดี๋ยวผมยิงให้พี่พวกเว็บพวกนี้
ยุดมายังยุด
ไปละไปละไปละ
ไปเลยเดินไปเลย
Stay positive, guys. I got a good feeling.
หรือว่าเราเราออกไปล่อให้มันวิ่งเข้ามาดีเลย ไม่ต้องแบบยิงทีละตัวละ
ผมรอให้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
มาแล้วกูล่อแล้ว แล้วใครแล้วใครปาไฟข้างหลัง
เกิดมาไฟข้างหลังวะ
โอ้ยโอ้ยกูโดนไฟใครเนี่ยโอ้ย
เออใครปาไฟอะข้างหลัง
เออไอายุยิงไฟเหรอ
เออเผลอไป
เดี๋ยวพี่ออกไปล่อให้ละ ไอ้ยอยู่อยู่อยู่ในนี้ก่อนออกไปล่อสองเวฟเลย มัน อยู่ข้างในดิไม่ไม่ไม่ต้องออกมาเลย เดี๋ยวพี่วิ่งไปล่อเอง
ผมนั่งยิงผมนั่งยิงอยู่ข้างหลังอะ
ผมดูผมดูข้างหลังนะ
อ่า เดินตามมาคนหนึ่งก็ได้แต่เดี๋ยวพี่รอให้ก่อน อย่าอย่าอยู่อยู่ข้างในนะอยู่ข้างในนะเดี๋ยวพี่ล่อเวฟนี้มา
ไปมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
แล้วอ่ะ
Wait up while I heal.
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้ว
อย่าบังอย่าบัง
มาแล้วมาแล้วยิงดิยิงดิ
มึงก็ยืนยิงสิจะนั่งยิงทำเหี้ยอะไรอ่ะยุทธกูนั่งยิงข้างหน้ามึงก็นั่งยิงข้างหลังนะพ่อมึงไง
ยิงดิ
ไอ้เหี้ยกูนั่งยิงอยู่หน้ามึงนั่งยิงข้างหลังใส่กูอีก
ไม่มึงมาบัง
ไม่กูนั่งยิงอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วมึงอะยืนยืนยิงข้างหลังอย่านั่งอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปล่อมาให้ไปล่อมาให้ ไปล่อมาให้ พี่ควรจะปั๊มยาก่อนนะ
โอ้น้ำเขียว น้ำเขียวน้ำเขียว
ตอนแรกมือหยุด
ปั๊มยาก่อน
อะไรอะไรพูดอะไร
เออ
Man, look at this.
เฮ้ยหลังมา หลังมา
โห
เดี๋ยวพี่พี่กำลังไป
ยิงไม่หมดยิงไม่ไหวยิงไม่ไหว
เข้าเวฟตรงนี้ไม่มีอ่ะ เอาเวฟไปโผล่ตรงนู้นเลยเข้าเข้าเข้าไปในรูดิไม่เข้าไปรูอ่ะ เข้าไปในรูดิ
วิ่งผ่านกูไปหมดเลย
I hear a hunter.
เข้าไปในรูเข้าไปในรู ไอ้ยใครอยู่ในรูช่วยกูยิงเลยดิ
ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
เออมันต้องใช้แผนนี้แหละไม่งั้นไม่ได้ไม่ไหว
วู้ฮู
กลับไป้เข้ารู
มันโยนหินมาแล้
กลับไปเข้ารูรัว
ว
อย่าออกมาดิ
กูละของจริงกูละของแท้
โอ้โหมันโยนไม้
อยู่อยู่
ท่อนเบลเลอร์เลย
ยิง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 
เออโยนหินโยนหินลบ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 โยนหิน
มันเข้าไม่ได้โยนเข้าไม่ได้ ยิงยิงยิงช่วยยิงได้ช่วยยิงได้
โอ้ย
ยิงโดนอีกแล้ว ตายตายตาย
ลนลนลน
อ่าเฮ้ยหยุดรอดว่ะ
เฮ้ยใครใครใครหิว
หยุดวิวให้มาหยุดมา เห็นสงสารว่ะ
This should last until we're safe.
อ่าพี่ครับพี่อ่ะ
กูไปแล้ว
วิวให้มาวิวให้สงสารสงสาร
แต่ผักผักผักดื่มน้ำ
ใช้คุ้มนะยาขดยาแผลอันหนึ่งเนี่ยใช้คุ้มนะ
นะ
เออ
น่าจะน่าจะไม่มีแล้วมั้งตอนเนี้ย เราหิวให้เพียละ
Hang on, let me fix you up.
เฮ้ยมาเกาะมาเกาะไว้มาเกาะไว้อย่าวิ่งหนีมาเกาะไว้ อยู่ด้วยกันไว้นะอยู่ด้วยกันไว้นะเดี๋ยวยิงขึ้นมาให้
โยโยโย หมดนะ
สวย
หมดนะเสียงหมด
ผมก็เพกแล้วผมก็เพกแล้ว
เฮ้ยมีมีไอ้นี่นะ มีถังมีถังนะ
ลูกผมจะหมดนะ
ข้างข้างล่างมีที่เก็บลูกจำได้ขวามือ ไม่มีเหรอ มีลูกซอง
โอ้รอบนี้เป็นสกาวอ่ะพี่
นักกามันยิงเซมิอะเด็ก
มามามาคบกันตรงหน้าห้องนี้
เดี๋ยวพี่กำลังไป
ไม่ใครยิงกูวะ โอ้โหเทียบเลยข้างนอก
โอ้ยน้ำเขียว
ตายตายตาย
โอ้ย
ข้างหลัง
Cover me.
โอ้ยโหโดนเลยซอมบี้มาหาแน่
หลัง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 
วิ่งไปหาใครอะ
หายดิวหายดิว
ผมผมผมร่างเขียวผมร่างเขียวเมื่อกี้
ช่วยยิงอยู่น้อง
หมดหมดหมด กระสุนที่เหลือแปดนัดเองอะเก็บเก็บสกาดีกว่า
ไม่ผมนำให้พี่โอมผมนำให้ผมเล่นเยอะ
ผมดูหลังอยู่
ต้องค่อยๆยิงอะอย่าอย่าแบบเดินไปลากมานะ ไม่นั้นไม่ไหว ต้องค่อยๆอุ๊ย
เฮ้ยผมโดนก่อหัวโดนก่อหัวนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ อย่าอย่าอย่าวิ่งไปลากมานะต้องค่อยๆเดินไปค่อยๆยิงแล้วค่อยๆเดินไป
ผมดูหลังให้อยู่พี่
I bet we can knock that place down.
มาดิ มามามา
บ้านก่อนเลย ดีไซน์ไปบ้านก่อนเลย
ผมอยากปั๊มยามากเลยตอนเนี้ย
พี่ก็อยากปั๊มยามากเลย เชียร์ดิวเข้าก่อนเลย ไปละ
เข้าบ้านแล้วปิดประตูกันด้วยนะอย่ายิงประตูเด้อ
เฮ้ยยายายาขอปั๊มก่อนได้ไหม
ปั๊มเลยเดี๋ยวพี่ไปไอ้นี่ให้
เฮ้ยประตูขวาประตูขวาประตูขวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเฮียอะไรเข้ามาไอ้
เฮ้ย
ไอ้
Don't worry, I got you.
ทุก คนหนึ่งดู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 ให้ดูให้หน่อย
You're gonna be fine.
อืมตลกแน่
Reloading!
พร้อมแล้วบอกนะเดี๋ยวไป
เก็บให้หนึ่งนะผมเก็บให้หนึ่งนะผมเก็บให้หนึ่งนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อนอุ้ยปืนนี้เฮียอะไรซีก่อ
ประจำมุมเลยนะ
เฮ้ยซิกซาวเวอร์
ประจำมุมเดี๋ยวไอพี่โอมผมขอหน้าประตูสุดนะเดี๋ยวผมมีเลื่อยไฟฟ้า
อ๋อโอเคนั่นนั่นดิวดิวอยู่นี่เลย
ผมอยู่ไหนอะ
เอายัง
ใคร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 ไปอ่ะเออเอาเลยแล้วปิดประตูทำไมเดี๋ยวโบกมา
เนี่ยเปิดเปิดอะไรเงี้ย
เอาเลยเอาเลยดึงเลย
เปิดแฟลชดิไม่อยู่ที่เปิดแฟลชดิ
เปิด
มองไม่เห็นผี
เปิดแฟลชเลย อายุอยู่กับพี่สองคนข้างบนแล้วกัน
โอ้ยโทษ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่จะไม่ยิงจนกว่ามันจะเข้ามานะถ้ามันถ้ามันเข้ามาพี่ถึงจะยิงนะ ถ้าถ้าเราถ้าเรายังไหวไอ้นั่นอ่ะ
มาดิ
โอ้ยแทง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 
พี่ช่วยยิงอยู่พี่ช่วยยิงอยู่
มาดิมันมันตายไวมันตายไวพี่มีปั่นเว้ยมันตายไว
อ๋อพี่ยิงพี่ยิงประตูนี้ได้ พี่เล็งประตูซ้ายนะ
โอเคพี่
พี่ลีพี่ลี อย่างนี้แหละ
มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ
พี่ลี
มาดิแทนหน่อย มีมีอีกป่ะมามา
ลูกซองยิงแบบ auto อะ
มา
ลูกซองยิงแบบต้องไม่ต้องชาร์จกระสุน
อุ้ยคือตัวเข้ามา
มา
ระวังกระสุนหมดนะยิงแม่นั่นน่ะ
โอ้ย
มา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 เรื่อยๆตอนนี้พวกกูยืนครบด้วยพวกกูอยู่ครบด้วยมา
A few moments later.
พี่ให้อยู่ยศ
โอเคพี่
ยศตื่นมายุทธตื่นมายิงตัวอื่น
ผมคุมบันไดอยู่คุมบันไดอยู่
พี่พี่ข้างบนอยู่กับยศ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว โอ้ยข้างบนข้างบนก็มี
อยู่ให้ห่างจากเขตไฟลาม
อาชีวิต
โอ้โหนอนเฉย โอ้
ชุบอยู่ชุบอยู่
ยิงก่อนยิงก่อนค่อยชุบยิงก่อน ผีแม่งกระทืบเยอะ
ผมผมนอนด้วยผมนอนด้วย
อืม อืมอืม อืมอืมกูไล่ตีอยู่กูไล่ตีอยู่กระทืบน้องกูเหรออืมมาดิกูมีกระบองมาดิอืมอืมกูมีกระบองอืมไปเด้เด้ตีอยู่กูไล่ตีอยู่
ผมดึงอายุธผมดึงอายุธ
ให้ทางแก๊งเอาเลย มาเลย ให้ทางแก๊ง อืม
ผมน่าจะไม่รอดแล้ว
ให้ทางแก๊ง อืม อืม ให้ทางแก๊งอืม ให้ทางแก๊ง
พวกกูไม่แก๊งหรอก
แล้วใครเอาขวานมาเฉาะหัวกูวะ
โอ้
รอดไหนจี
ไปวิ่งต่อ
ผมตายเฉย
วิ่งต่อ
โอ้
ไปเร็ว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 
โอ
เอามาอีก
โห
้
เฮ้ยมันมากระจุกให้มันมาทางเดียว
นี่
กูลองวิ่งดีป่ะ
เออกระทืบโดนกระทืบโดนกระทืบโดนกระทืบ โดนกระทืบโดนกระทืบ
นี่ไงลูกซองกูเป่าอยู่น้อง
ถึงบ้านแล้วพี่ถึงบ้านแล้ว
Come on,
โอ้ยหน้า บ้าน
stay with me.
จะถึงบ้านแล้วพี่โฟก
Again, but
ก่อ น
if we don't get you some first aid, you're not gonna survive another hit like
ช่วยยุทธอยู่
พี่โฟกบ้านอยู่หน้ายิงยิงยิงบ้านอยู่หน้า
เฮ้ยเข้าไปเลยไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
นี่ไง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 หมดพี่โอมโอ้โหลูกซองนี่มันของจริงว่ะ
เลยเร็ว
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู